สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับภูริขับกินบินเที่ยวนะครับ เราอยู่กันที่ร้านเฮือนม่วนใจ๋นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นร้านของเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมหรือว่าเชฟจรัญนะครับ เป็นไงครับ preview ออเดิร์ฟเมืองนะครับโอ้นี่คือ preview อาหารทั้งหมดของวันนี้นะครับ จะบอกว่าอร่อยแล้วก็แบบว่า กิน clean เลยครับ กิน clean หมายถึงว่ากินเกลี้ยงจานเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันทีละเมนูนะครับว่าแต่ละเมนูมีอะไรบ้างนะครับผมลาบเหนือนะครับผมใส่มะแข่นหอมๆนะครับ น้ำปูหน่อไม้นะครับผมหน่อไม้นะครับ น้ำปูแบบสุดยอดหอมมากนะครับ หน่อไม้ทอดยัดไส้หมูสับฟิน จิ้นเนื้อนะครับผมเป็นจิ้นส้มฟิน อ่องปูแบบละมุนมากนะครับผมจอผักกาดก็ฟินมากนะครับผม นี่เป็นแอบหมูนะครับผม แกงโฮะสุดยอดมากๆครับ นี่ครับผมเป็น preview รวมวันนี้นะครับ จะบอกว่ามาเชียงใหม่ทุกครั้งนะครับผมผมจะต้องแวะร้านนี้นะครับ เพราะเป็นร้านในดวงใจ ไม่แพงครับอย่างละ แปดสิบ บาทร้อยหนึ่งแปดสิบ บาทร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่มาแบบพอดีพอดีทำให้เราได้กินได้หลายอย่างนะครับผมนะครับ เป็นอาหารแบบ ดูแบบ คือแบบชอบมากนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้คบกับโจนะครับผมแล้วเราก็ได้เป็นเขยเหนือนะครับ เพราะว่าเราต้องการทานอาหารเหนือบ่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้แกงร่วมชะตากรรมวันนี้นะครับง่านะครับ สุดยอดมากครับ อันนี้คือออเดิร์ฟนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใจกลางเชียงใหม่เลยนะครับ ลงเครื่องมาแล้วก็มากินนี่คือคนทานเยอะมากนี่เป็นผัดผักเชียงดานะครับผมอ่านะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ กับอะไรดีๆก็ติดตามกับเพจขับกินบินเที่ยวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะมีดีลดีๆดีลถูกทั่วไทยมาฝากเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ